ไปหาหลวงพ่อสิงห์ก็ไปขอน้ำมนต์ พ่อสิงห์ก็จะเอาถามว่าจะเอาไปทำอะไรเขาบอกว่าจะไปลดท่านปั้นท่านปั้นท่านมีอาการแปลกๆแต่ดีหลวงพ่อสิงห์ก็ท่านก็บอกว่าเออดีวะเอาน้ำมนต์คนบ้าไปลดคนดี
หลวงตานี่ได้คาถาอาคมสายหลวงพ่อปั้นมาด้วยเหรอครับ
แกมาให้ไว้เนี่ยคาถาเนี่ยคาถาเนี่ยคาถามีคาถาก็ได้ไว้อย่างเดียวแหละคาถาเนี่ยเขียนไว้ใน
อืม ในหนังสือเล่มนี้นะ
ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะกันตังอรหังกันตัว
อืม คาถาคัดเลือดนี่ต้องพูดก่อนคือ บางคนอาจจะไม่รู้จัก
เออ
คือสมมุติเราเลือดบาดมีดบาดเลือดมีดบาดแล้วเลือดออกเนี่ยเราก็ถาคัดเลือดคือทำให้เลือดที่หลุดออกไปเนี่ย
เออเนี่ยถูกมีดบาดถูกเออนั่นนั่นน่ะคัดเลือดคือก็ ให้เลือดที่
มันจะได้หยุด
นั่นน่ะหยุด
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าสุมาอี้นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาที่วัดวัดหนึ่งนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งวัดนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องนะครับในอดีตเนี่ย มีอดีตเจ้าอาวาส รูปหนึ่งนะครับเป็น ลูกศิษย์ในสายของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับและก็เป็นสหธรรมิกของหลวงพ่อแม้นซึ่งมีความเคารพนับถือกับหลวงพ่อแม้นมากหลวงพ่อแม้นจะพูดเสมอว่าถ้าหากว่ามีเมียนก็ต้องมีแม้นมีแม้นมีเมียนอะไรกันอย่างนี้ครับซึ่งในอดีต พระเกจิรูปนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นยอดเกจิของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าตำรับห้ามอของอยุธยานะครับแต่บางท่านก็บอกว่าหกมอรวมเมตตาไปด้วยนะครับก็คือหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านะครับ หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้าเนี่ยครับในอดีตเนี่ยท่านเป็นพระที่เข้มขลังขมังเวทมากนะครับ เก่งในเรื่องของ แพทย์แผนโบราณยารักษากระดูกนะครับยารักษาโรคมีดหมอน้ำมันนะครับเมตตาชั้นหมากไม้ครูนะครับปัจจุบันหลวงพ่อเมียนเนี่ยท่านได้มรณภาพไปตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีพระ อาจารย์หนึ่งรูปซึ่งเป็นอดีตท่านต้องบอกก่อนนะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเมียนรูปหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับและได้จำพรรษาอยู่ที่วัดโพกบเจ้าด้วย อดีตท่านเคยเป็นเจ้าวาดถึงสิบสองปีนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยอายุท่านเยอะท่านเลยลาออกจากตำแหน่งเจ้าวาดเป็นพระหลวงตารูปหนึ่งแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นพระหลวงตาที่ ไม่ใช่เป็นแค่หลวงตาธรรมดานะครับเป็นพระที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมมีคุณธรรมเยอะด้วยวันนี้นะครับเราจะพามารู้จักกับหลวงตาทองหล่อนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์และทายาท ในสายพุทธคม และก็ในสายของทางธรรมของหลวงพ่อเมียนและอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยววันนี้นะครับ มาทำความรู้จักหลวงพ่ออ่าหรือผมจะเรียกว่าหลวงตาทองหล่อแล้วกัน เพราะว่าเราให้ความเคารพนับถือแล้วก็รู้จักกันแล้วคนย่านนี้ก็จะเรียกกันว่าหลวงตาทองหล่อนะครับนมัสการครับหลวงตาครับผม
เจริญพร
อ่าวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรอคอยมานานแล้ว เราจะไม่ใช่แค่การสัมภาษณ์นะครับหลวงตาผมต้องขออนุญาตนะครับเราต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้ด้วย
อ้าวเออ
แล้วก็ร่ำเรียนวิชากับหลวงตาเลย ผมเนี่ย ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า ผมเนี่ยมาอยุธยาจริงๆเนี่ยผมก็ทันหลวงพ่อเมียน แต่ตอนนั้นก็ยังไม่แบบเรายังเด็ก พอสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดหลวงพ่อเมียนมรณภาพไป คราวนี้สิ่งที่ผมได้รับรู้ตอนที่เราเริ่มจะอายุมากขึ้น โตขึ้นมาเนี่ย แค่ความเล่าขาน การเล่าขานของชื่อเสียงของหลวงพ่อเมียนนะครับณปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อเมียนมรณะไปสี่สิบ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ยี่สิบกว่าปีเนี่ย ตำนานความเข้มขลังของท่านก็ยังเยอะนะครับ ไม่ว่าที่ว่ากระดูกหักจะโดนตัดขา หนีออกจากโรงพยาบาลมาให้หลวงพ่อเมียนรักษาสามารถจะประสานกระดูกจนสามารถกลับมาเดินได้ นะครับ หรือแม้กระทั่ง ถูกของคุณไสยหลวงพ่อเมียนก็ไล่สามารถจะถอดถอนคุณไสยอาบน้ำมนต์ไล่ผีอะไรพวกนี้ ตำนานความขลังของหลวงพ่อเนี่ย ยัง จารึกอยู่คนอยุธยานะครับ แต่วันนี้หลายๆท่านนะยุคใหม่ๆอาจจะยังไม่เคยได้ยินวันนี้นะครับ ผมจะมาย้อนรอยตำนานแล้วก็จะมา ทำให้ตำนานนี้มันยังกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับหลวงหลวงตา วันนี้ผมขออนุญาตเลยหลวงตาครับ
อ่า
วัดโพกับเจ้าเนี่ย ประวัติวัดเลยแต่เดิมเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงก่อนเลยครับ
อืมเท่าที่ทราบนะ จาก อืมหนังสือของกรมการศาสนาเขาก็ เขา เป็นการยืนยันประวัติของวัดโพนี่เขาก็บอกว่าวัดโพนี่สร้างมาก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกประมาณหกสิบกว่าปี
อืม
จำพศไม่ได้แล้วพศอะไรแต่อยากจะรู้ก็ไปดูในหนังสือเล็กๆน้อยๆนานาสาระที่อาตมาเคยเขียนไว้
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นเนี่ยเป็นวัดเก่าสมัยอยุธยาแล้วก็มี ใน ในหนังสือของกรมการศาสนาที่บอกนั่นก็บอกว่ามีเจ้าอาวาสสืบต่อกันมาตลอดไม่ขาดสายแต่ว่า ก็ไม่สามารถจะสืบทราบได้ว่ามีเจ้าอาวาสกี่องค์ตั้งก็สร้างมาแต่ก็พอ มาทราบเอาระยะหลังๆนี่ก็ ก็มีอะไรหลวงพ่อทัด หลวง พ่อแสง แล้วก็มาหลวงพ่อลิมแล้วก็มาถึงหลวงพ่อเมียนหลวงพ่อเมียนต่อจากหลวงพ่อลิม นี่ก็คือว่า ประวัติก็ขาดขาดหายหายไปแต่ก็หนังสือของกรมการศาสนาก็บอกว่ามีเจ้าอาวาสปกครองมาตลอดไม่ขาดสายแต่ว่า ทางวัดไม่มีการจดบันทึกประวัติเอาไว้ก็เลยทำให้ประวัติของเจ้าอาวาสขาดหายไป
คือตอนนี้คนจะรู้จักวัดหลวงพ่อวัดโพกบเจ้าเนี่ยก็ในยุคของหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านะครับผม
นั่นน่ะนั่น นี่
ซึ่งในในในย่านบางบานเนี่ยในในในย่านนี้นะครับนอกจากหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้าเนี่ยใกล้ๆกับตรงนี้นะครับ ไม่เอาไม่นับหลวงปู่ทิมแล้วกันจะมีหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสคัน
เนี่ย
นะครับแล้วก็หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ
เนี่ย
อ่าอยู่ใกล้ๆกันใกล้ๆกันเลยซึ่งผมก่อนที่จะไปเอาประวัติหลวงพ่อเมียนหลวงตาทองหล่อเนี่ยเป็นคนพื้นเพอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
แต่ก็คนพื้นนี้แหละ
อ่าแล้วหลวงตานี่เคยได้ยินเรื่องเล่าตำนานของหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสคันอะไรบ้างไหมหลวงตา
คือว่า
ผมนี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่า
ก็ เออ
บางหาคนพื้นผมเป็นคนที่อื่นไงหลวงตาไปจะไปถามหาใครก็ยาก
เออ
หลวงตาลองมีเรื่องราวของหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสคันไหม
หลวงพ่อปั้นนี่ก็ตามที่ได้ทราบจากหลวงพ่อเมียนท่านเล่าให้ฟังนะก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
หลวงพ่อปั้นก็เป็นคนที่ แถวแถวบ้านคลังนะแถวแถววัดพิกุลโสคันปัจจุบันนี้เมื่อก่อนนี่เขาเรียกว่าบ้านคลังฝั่งตะวันออก
อ๋อ อืม
คือบ้านคลังเมื่อก่อนมีฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกแต่ปัจจุบันฝั่งตะวันออกที่วัดพิกุล ตั้งอยู่นี่เขาเปลี่ยนไปเรียกว่าบ้านพระขาว
อืม
ความจริงแล้วบ้านพระขาวมันใต้ลงไป แต่ว่า มันขึ้นกับตำบลพระขาวเขาก็เรียกเป็นบ้านพระขาวไปแต่แต่เดิมเขาเรียกว่าบ้านคลังฝั่งตะวันออกมีบ้านคลังฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตก
อืม
หลวงพ่อปั้นท่านเป็นคนที่บ้านคลังนี่แหละแล้วก็ตามที่ทราบก็คือท่านได้ไปเล่าเรียนศึกษาอยู่ที่ กรุงเทพมหานครจนได้เป็นพระมหาปรริญญา
อืมเป็นมหาปรริญญาด้วยนะหลวงพ่อปั้น
เป็นมหาปรริญญาด้วยอืมตอนนี้
อืม
ก็จะด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบท่านก็ กลับมา กลับมาอยู่วัดพิกุล ก็เท่าที่หลวงพ่อเมียนท่านเราเล่าให้ฟังนะบอกว่า คือหลวงพ่อปั้นท่านเป็นพระปฏิบัติซึ่งว่าฉะนั้นวัดวัดปฏิบัติของพระปฏิบัติก็คือจะแปลกกว่าพระท้องถิ่น
อืม ทำไมแปลกยังไงครับ
สมัยคือ การปฏิบัติตัวอะไร จริยาวัดอะไรต่างๆก็จะแปลกไปตอนนี้จนทำให้คนแถวแถววัดพิกุลนะเข้าใจว่าหลวงพ่อพ่อปั้นท่านจะ อะไรจะเพี้ยนไป
อ๋อครับผม
กลัวกลัวคล้ายๆว่ากลัวจะบ้าไปนะถึงกับขนาดว่า
อ่า
ในยุคนั้นก็ในยุคนั้นก็มีเกจิอาจารย์ดังอยู่อีกองค์หนึ่งที่วัดใหม่กบเจ้า ชื่อหลวงพ่อสิงห์
อืม
นะเป็นพระที่เกจิที่ดังมากนะวิชาอาคมขลัง ในพวกวัดพิกุลเขาก็ ไปหาหลวงพ่อสิงห์ก็ไปขอน้ำมนต์ พ่อสิงห์ก็จะถามว่าจะเอาไปทำอะไรเขาบอกว่าจะไปรดท่านปั้นท่านปั้นท่านมีอาการแปลกๆนะ แต่ดีหลวงพ่อสิงห์ก็ท่านก็บอกว่าเออดีวะเอาน้ำมนต์คนบ้าไปรดคนดี
เหมือนกันเลยอะเหมือนหลวงเหมือนหลวงปู่เอี่ยมอะที่วัดผมก็ เอาน้ำมนต์คนบ้าไปแล้วคนดีกับหลวงพ่อปั้นเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนะคือว่าหลวงพ่อสิงห์ท่านรู้ว่าหลวงพ่อปั้นเหนือกว่าท่าน
ครับ
นะท่านก็บอกว่าคือหมายถึงคุณธรรมนะ
ครับอ่า
แต่อายุพรรษาหรือทางเวทมนต์คาถาอะไรนี่ก็หลวงพ่อสิงห์อาจจะเก่งแต่ว่า คุณธรรมของความเป็นพระนะหลวงพ่อสิงห์ท่านรู้ว่าหลวงพ่อปั้นเหนือกว่าท่านนะก็เลยบอกว่าเอาน้ำมนต์คนบ้าไปรดคนดี ก็หลวงพ่อปั้นนี่ก็เรียกว่า เยอะนะมีอะไรต่ออะไรเยอะอย่างเช่าว่า อย่างเรื่องสมัยก่อนนี่ก็มีหวยกอขออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มักจะมีคนไปขอท่านท่านก็ไม่ได้ให้หรอก นะแต่ ก็แบบหลวงพ่อเมียนนี่เหมือนกันเนี่ย พอหวยใกล้ๆออกจะมีคนมาขอ แต่หลวงพ่อเมียนนี่ก็ไม่ได้ให้แต่ว่า พวกนั้นก็หลวงพ่อเมียนพูดอะไรแล้วเขาก็จับเอาก็เหมือนกันเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อปั้นนะ
หลวงพ่อปั้นนะครับอืม
ก็ไปคุยกับท่านแต่หลวงพ่อปั้นท่านไม่ค่อยพูดนะเขาว่าท่านไม่ค่อยพูดอ่ะ มีอยู่คราวหนึ่งที่เขาว่า คือไปขอท่านท่านก็ไม่ให้ หวยกอขอใกล้จะออกแล้วก็ มีพวกหนึ่งขึ้นไปนั่งคุยกับหลวงพ่อปั้น นะคือไปไปคุยถามหาอะไรอีกพวกหนึ่ง คอยฟังอยู่ใต้ถุน
อืม
<laughs> ว่าจน จนเวลา มันใกล้หวยจะออก พอหวยจะออกแล้วเนี่ย พ่อปั้นท่านถึงได้พูดว่ามันจะออกนั่นออกนี่ ไอ้คนไอ้คนที่อยู่ใต้ถุนได้ยินรีบวิ่งเลยจะไปแทงหวยหลวงพ่อปั้นท่านร้องอื้อ ไปไม่ทัน <laughs> หวยออกก่อน <laughs> แต่ออกตรงกับที่ท่านท่านพูดนะนะ นี่อีกคราวหนึ่ง ว่าเจ้ามือหวยนั่นน่ะก็คล้ายๆมา ลองดีกับจะทำนองจะลองดีกับหลวงพ่อนะ
ทำไมไปลองดีทำไม
คือว่าเขาว่าหลวงพ่อให้ให้แม่นจริงหรือเปล่า
อืม
ทีนี้ ก็คล้ายๆอ่ะ คล้ายๆจะอะไรมันจะมีอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือ ไอ้เจ้าเจ้ามือหวยนั่นน่ะ ทำนองหลวงพ่อท่านอาจจะพูด ว่าหวยมันจะออกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้เจ้าไอ้เจ้ามือนั้นเขาก็คล้ายๆว่าจะจับผิดหลวงพ่อปั้นให้ได้นะ พอกลับไป เอาหวยตัวที่หลวงพ่อบอกว่ามันจะออกนะ ให้เมียเอาไปทิ้งเออเขาไปทิ้งน้ำเองเอาไปทิ้งท่าเอาไปทิ้งน้ำ ทีนี้ พอถึงวันหวยออกมาเนี่ย ก่อนหวยจะออก เมียของเจ้ามือ ลงไปตักน้ำ ก็ไปเจอไอ้ตัวหวยเนี่ย ลอยมาปะที่หน้าท่า
อืม
อ้าวเมียดูอ้าวนี่หวยนี่ว่าเนี่ยมาอยู่ไงก็เก็บขึ้นมาก็มาใส่ไว้ใน <laughs> รวมกับไอ้ไอ้ที่เหลือนะ
อืม
ก็ปรากฏว่าพอพอหวยออกไอ้เจ้ามือนั่นก็เอาไอ้หวยก็ขอมันจะอะไรครับเอาชักลอกขึ้นไปใช่ไหมเอาใส่ใส่ใส่ในไอ้ภาชนะแล้วก็ชักลอกขึ้นไปไว้แขวนเอาไว้
อืม
แล้วเวลาจะออกก็เอาลงมานั่นนะ ก็ปรากฏว่าก็ไปคว้าไอ้ตัวที่เมียเก็บมาจากทิ้งท่านั่นแหละ
อืม
เอาไปใส่ไว้นั้นคือตัวเองก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าตัวเอง เอาอีอีอีตัวที่หลวงพ่อบอกว่าจะออกนั่นน่ะเอาไปทิ้งแล้ว
โยนทิ้งไปแล้ว โยนทิ้ง อืม
ก็ที่เอาอีนี่ใส่ไปก็กลับเป็นอันนั้นนะนี่เนี่ยอันนี้นี่คือ
อืม บารมีหลวงพ่อขะ หลวงพ่อปั้นนะ
บารมีคือความความแม่นยำของท่านคือว่าท่านรู้จริงแต่ว่าท่านปกติท่านจะไม่บอกใคร
ซึ่งได้ยินได้ข่าวว่าหลวงตาก็ได้วิชาของหลวงพ่อปั้นมาด้วยเหรอ
นะ
หลวงตานี่ได้คาถาอาคมสายหลวงพ่อปั้นมาด้วยเหรอครับ
โอ้โหได้มาโดยบังเอิญ
ได้มันบังเอิญยังไงหลวงตา
บังเอิญมี นาทวีนาทวีแกเป็นเอ่อเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะแกก็ แกมาให้ไว้เนี่ยคาถาเนี่ยคาถาเนี่ยคาถามีคาถาก็ได้ไว้อย่างเดียวแหละคาถาเนี่ยเขียนไว้ใน
อืม อืม ในหนังสือเล่มนี้นะ
ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะกันตังอรหังกันตัว
อืม อืม
พระเจ้าทูลหัวคุ้มตัวข้าพเจ้าพุทโธเป็นกำแพงวังธรรมังเป็นกำแพงแก้วสังฆังคลาดแคล้วอายุวันโนสุขังพลัง
อืม
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคาถาอะไรแต่เรา ดูจากตัวคาถาก็คาถากันภัย
ก็ป้องกันภัยนะอืม
ป้องกันภัยหรืออาราธนาพระ ก่อนที่จะนำพระแขวนคอก็น่าจะได้เพราะ
อืม อันนี้เป็นของสายหลวงพ่อปั้น วัดพิกุล
สายหลวงพ่อปั้นวิกุลเขาบอกเป็นของหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลวัดพิกุล
อืม
แล้วก็มี อีกคาถาหนึ่งที่เรียกว่า คาถาเขาเรียกว่าคาถาคัดเลือดแต่สามารถที่จะ ทำให้เครื่องยนต์ของเรือยนต์หยุดได้ตัวอย่างว่าเรือเรือเรือที่วิ่งมาในแม่น้ำเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นเรือกลไฟอะนะ
อืม อืม
นั่นแหละ เนี่ยคาถาคาถาที่ คัดเลือดเนี่ยเอาไปภาวนาเขา เปลี่ยนเปลี่ยน
ที่มาที่ไปได้ยังไงหลวงตาวิชาคาถาคัดเลือด คาถาคัดเลือดนี่ต้องพูดก่อนคือ บางคนอาจจะไม่รู้จัก
เออ
คือสมมุติเราเลือดบาด
เออเนี่ยถูกมีดบาดถูกเออนั่นนั่นแหละคัดเลือดคือก็
มีดบาดเลือด มีดบาดแล้วเลือดออกเนี่ยเขาคาถาคัดเลือดคือทำให้เลือดที่หลุดออกไปเนี่ย
ให้เลือดที่
มันจะได้หยุด
นั่นน่ะหยุดเลยนั่นแหละนั่นแหละ
มันจะหยุดเนี่ยเขาเรียกคาถาคัดเลือดเดี๋ยวคนไม่คิดใจว่า
คาถาคัดเลือด
เอ๊ะ แยกเลือดอะไร คือพอหากเราเลือดไหลอยู่เนี่ย
<laughs> ทำ ทำให้เลือดหยุด
ท่องคาถาให้เลือดมันหยุดเขาเรียกคาถาคัดเลือด
นั่นแหละนั่นแหละคาถาคัดเลือดนั่นแหละ ทีนี้ว่านาวีเนี่ยแกเคยเล่าแกบอกว่า
หลวงตา
มีคนเขาเอาไปลอง ดูจะเป็นที่หน้าวัดโพนี่แหละไม่แน่ใจนะ
อืม อือฮึ
ว่าเมื่อก่อนมันมีโป๊ะอยู่
ครับ
ไอ้ไอ้เรือเรือกลไฟมันมันวิ่งขึ้นมาเนี่ยมัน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 พ่วงไอ้ไอ้ไอ้เรือต่อ
ครับ
เรือกลไฟมันจะพ่วงเรือต่อขึ้นมา
ครับ
ก็ไปไปยืนอยู่ที่โป๊ะเนี่ยจะเป็นใครไม่ทราบ ไปภาวนาคาถาเนี้ย แต่เปลี่ยนอย่างเรียกว่าอะไรนะ อมคาถาคาถานี้ก็คืออมพุทธปิดขอให้โลหิตหยุดสนิทปิดด้วยพระพุทโธ ภาวนาแค่เนี้ย แต่ในเวลาไปไปไปลองกับไอ้เครื่องยนต์เนี่ยก็ เปลี่ยนเป็นอมพุทธปิดขอให้เครื่องยนต์หยุดสนิทปิดด้วยพุทโธ
อืม
ปรากฏว่าพอไอ้ไอ้เรือกลไฟนั้นเครื่องดับ <laughs>
อืม
แปลกเหมือนกัน อันนี้มันก็ต้องเป็นต้องต้องคนที่มีพลังจิตเข้มแข็งด้วยนะนี่เนี่ยเป็นคาถาของหลวงพ่อปั้นเนี่ยอมพุทธปิดขอให้โลหิตหยุดสนิทปิดด้วยพุทโธ เนี่ยขัดเลือดคาถาขัดเลือด
อืม
อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนักหรอกคือว่า อันนี้นี่เป็นคาถาที่ได้จากนานาทวีได้มาสองคาถาเนี่ยคาถาของหลวงพ่อปั้น
ของสายหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสคัณธ์เลยนะเพราะซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่
อ่านั่นน่ะนั่นน่ะ อืม
วิปัสสนากรรมฐานของหลวงพ่อจงด้วยนะครับในย่านนี้ก็คือ
นั่นน่ะ หลวง
หลวงพ่อปั้นเป็นตะกศิลาเลยนะตะกศิลา
นี่ คือว่าแต่ท่านไม่หลวงพ่อปั้นท่านเป็น ศักดิ์สิทธิ์ท่านขลังจริงแต่ท่านไม่ค่อยไม่ไม่มีมงคลวัตถุมงคลอะไรนะ ที่วัดก็ไม่มีทำเหรียญทำพระอะไรไว้
อืม ใช่ครับ
คนแถวๆนั้นจะมีได้อยู่บ้างก็ตะกรุดเนี่ย
อืม
คือว่าท่านก็ไม่ได้ออกเป็นเป็นรุ่นเป็นคราวหรือว่าออกเป็นร้อยเป็นพันอย่างกับสมัยนี้ใครเอามาให้ท่านเขียนท่านก็เขียนให้เนี่ยเนี่ยหลวงพ่อเมียนเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยในตะกรุดเนี่ย หลวงพ่อปั้นท่านชอบเล่นหมากรุก
อืม
ท่านชอบเล่นหมากรุกก็จันนั่งหลวงพ่อปั้นก็นั่งเล่นเล่นหมากรุกอยู่ก็เพลินมีโยม เอาแผ่นทองแดงมาก็มาถึง หลวงพ่อปั้นกำลังนั่งเล่นอยู่นะ หลวงพ่อขอตะกรุดให้ผมดอกครับ หลวงพ่อปั้นก็บอกมึงไปหยิบก้านธูปมาโยมคนนั้นก็ไปหยิบก้านธูปมาให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็นั่งเล่นหมากรุกไป แล้วก็เขียนไป เขียนตะกรุดไป เขียนเสร็จท่านก็ม้วนด้วยก้านธูปไปแหละ พอม้วนเสร็จท่านก็ส่งให้โยมคนนั้น <laughs> โยมคนนั้นก็คงนึกในใจว่าอย่างนี้มันจะขลังยังไง
อืมใช่
เห็นไหมนึกว่าจะขลังไง นึกในใจหลวงพ่อท่านรู้ว่าละจิตคนก็ท่านก็บอกว่ามึงลองดึงไอ้ก้านธูปออกสิ โยมนั่นดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออก
อืม
ทำไงไงก็ไม่ออก หลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกเอ้าส่งมานี่ พอท่าน <laughs> พอพอมาถึงมือท่านก็ดึงออกก็บอกไอ้ตูดแค่นี้มึงก็ดึงไม่ออก <laughs> เนี่ยหลวงพ่อว่า
อำนาจพลังจิตของหลวงพ่อปั้นนะ
อืม
แต่น้อยคนจะรู้จักหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเป็นระดับปรมาจารย์ยุคนั้น
อืม อีกอีกเรื่องหนึ่งนี่นี่นี่สำคัญ หลวงพ่อปั้นท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อโชติ วัดป้อมแก้วหลวงพ่อโชติเนี่ยเป็นพระสมัยเดียวกัน
อ่า
ท่านจะ ตอนบ่ายๆแล้วหลวงพ่อปั้นท่านจะชอบเดินไปวัดป้อมแก้วคือไปเล่นหมากรุกกันเนี่ยท่านเป็นไปเล่นหมากรุกกันที่วัดป้อมแก้ว มีอยู่คราวหนึ่งคนที่บันบันแกเนี่ยคนเหนือวัดโพเนี่ย อีกวันหนึ่งเขาก็ปกติเขาจะปล่อยควายไปเลี้ยงแล้วก็คนก็จะไปนั่งอยู่เขาเรียกว่าหัวดอนหัวดอนมีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่ง ก็ไปนั่งรวมกันอยู่ที่ไอ้ต้นไทรนั่นแหละ นั่งคุยกันอะไรกัน อยู่ที่นั่นน่ะเพลินนะวันนั้นน่ะ กำลังนั่งคุยนั่งคุยกันอยู่พวกนี้ก็เหลียวไปทางวัดพิกุลก็กำลังเห็นว่าปั้นกำลังเดินออกจากวัดพอดีจีวรเหลืองๆก็เดินออกออกจากวัด จะไปทางวัดป้อมแก้วนะพวกนี้ก็บอกเฮ้ยเฮ้ยพระบ้าไปแล้วเว้ยพระบ้าออกอีกแล้วเว้ย ว่า หลวงพ่อปั้นท่านก็เปลี่ยนทิศทางจากการเดินไปจากวัดป้อมแก้วเดินดิ่งมาที่หัวดอนนี่เลยหลังบันแก่นี่เลย จากที่นี่ไปวัดพ่อปั้นนี่ระยะระยะทาง ก็ร่วมๆสองกิโลนะ แล้วลมพัดมาจากทางด้านโน้นนะ ลมพัดมาจากทาง ทางวัดพิกุลมาทางหัวดอนเนี่ย ท่านเดินว่าท่านเดินดิ่งดิ่งดิ่งมาถึงท่านมาถึงที่หัวดอนนั้น ที่ต้นไทรนั้นท่านก็มายืนจ้องหน้า อยู่พักหนึ่ง ท่านก็บอกว่า คราวหลังอย่าพูดอย่างนี้อีกนะท่านไม่พูดอะไรมากแค่นั้นแล้วท่านก็หันเดินไปเลย
อืมท่านได้ยินได้ยังไงไกลขนาดนี้
ท่านบอกว่า
ไกลนะครับ
อืมโอ้เนี่ยก็ก็เนี่ยจากเนี่ยว่าแค่นี้ไปวัดพิกุลนี่ว่าไกลแล้วไอ้หัวดอนมันไกลกว่าวัดโพนี่อีก
หลวงพ่อรับรู้ได้ยินเนี่ย
อ่าเนี่ยเนี่ย
จริงๆนั่นมีเรื่องราวเยอะแยะมาก
โอ้ถ้ามีอะไรพิสดารเยอะแยะหลวงพ่อปั้นนะตอนนี้
เพราะว่าหลวงพ่อปั้นเนี่ย ท่านเก่งเรื่องน้ำมนต์ด้วย ท่านมีลูกศิษย์อยู่สามองค์ก็คือหลวงพ่อพ่อจงที่ว่าแล้วก็มีหลวงพ่อทิพย์วัดอัมพวัน
เออเออ
อ่างทอง ที่ว่าเรียนน้ำมนต์ไปแล้วก็มีอาจารย์ตี่ อยู่วัดกลางคลองสามที่หลวงพ่อแม้นไปอยู่อ่ะ วัดนั้นอ่ะก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจงเหมือนกันได้ตำราทำน้ำมนต์ที่ว่า
เออเออ
เสกว่าหลวงพ่อทิพย์วัดอัมพวันเนี่ยเสกน้ำมนต์ในในหน้าวัดเป็นน้ำมนต์หมดเลย คนไปขอน้ำมนต์นั่นก็หลวงพ่อปั้นเนี่ย เข้มขลังมากแต่วันนี้เรามาวัดโพธิ์กบเจ้าจะไปคุยถึงหลวงพ่อปั้นก็แค่นี้แค่รู้ว่าหลวงตาเนี่ยก็ได้สายวิชานั้นมาแล้วหนีไม่พ้นเนี่ยหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบหลวงตาก็มีเรื่องราวหลวงพ่อขันไหมผมเนี่ยมาเนี่ยไม่เคยได้ยินทุกคนได้ยิน
อ๋อ
เรื่องราวเล็กน้อยกัน
พอกลับมาวัดเนี่ย ทางวัดนี่ ยังไม่ทันขึ้นจากแพเลยลูกศิษย์วิ่งลงไปรายงาน หลวงพ่อ แมวโดดขึ้นไปหลังตู้ปานหลวงพ่อแตกท่านอยู่ โน่นเนี่ย ตั้ง ไกลนะท่านท่านสามารถรู้ได้ท่านท่านพูดกับลูกศิษย์ว่าเออเสียของรักซะแล้ว สายของหลวงพ่อขันนี่ได้จากหลวงปู่เมืองเป็นคาถาที่เรียกว่าคาถาที่หลวงปู่เมืองบอกว่า พระธุดงค์สายหลวงปู่ขันจะใช้คาถานี้ทุกองค์
คาถาคาถาว่าอะไรคุณอา
นี่พอไปถึงเข้าที่ประชุมเนี่ยหลวงพ่อสังท่านจะเน้นเรื่องการเล่าเรียนก็พูดในที่ประชุมว่า ขอให้เจ้าอาวาสต่างๆเนี่ยให้เข้มงวดกวดขันกับเรื่องท่องหนังสือนวโกวาทของพระ
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ